สวัสดีท่านผู้ชมนะวันนี้เรามีเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวสำหรับพกพามารีวิว เรามาดูกล่องข้างในกันเลย ว่าจะเป็นยังไง ที่นี่ก็พอดีไปเดินโลตัสมาก็เจอนะ ราคาอยู่ที่ 199 บาท แต่ไปในช่วงลดราคาพอดีนะ ก็เลยได้มาอยู่ที่ 139 บาท น้ำ มาเรามาดูข้างในกัน ข้างในก็มีถุงมาด้วยนะ เพราะว่าในนี้เขาแถมถุงมาด้วยนะเนี่ย แถมถุงฟรีนะ ดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะ ข้างในก็จะมีอะไรเนี่ย อ๋อ ตัวนี้น่าจะตัวเตา นี่ ส่วนตัวนี้ก็ขาตั้งนะ น่าจะเป็นขาตั้ง นี่ ตั้งมาไว้อย่างนี้ ตั้งใส่เตาไว้ อ่ะไม่อยู่อีกนี่ เตามันก็จะมาอยู่ข้างบนนี้ ส่วนนี้ก็ ตะแกรงเอาไว้ปิ้งย่างนะ เรามาดู ตอนปิ้งกันเลย นี่ท่านผู้ชม ก็ได้นะ